มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิร์ดเปิดใจสิ่งที่แตงโมอยากทำเป็นครั้งสุดท้าย จากที่ดารานักแสดงสาวสวยชื่อดัง แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางดึกนะคะ และสูญหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้สะพานพระรามเจ็ด จังหวัดนนทบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงาน ระดมกำลังค้นหาตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะ คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า เจ้าหน้าที่ยืนยันได้ว่าพบร่างดาราสาวแตงโมลอยคว่ำหน้าอยู่กลางแม่น้ำ ใกล้เคียงกับวัดเขมาภิรตารามนั้นค่ะ ต่อมานะคะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ รถตู้มูลนิธิร่วมกตัญญูโตโยต้า สีขาวทะเบียนรถ หนึ่งกไก่ สศาลา ห้าหกหนึ่งสี่ กรุงเทพมหานครนำร่างของแตงโมนิดา มาถึงสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำร่างเข้าไป เพื่อให้แพทย์ผ่าชันสูตรอย่างละเอียดค่ะ โดยมีเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมมาร่วมส่งศพด้วย หลังจากนำเข้าห้องผ่าพิสูจน์แล้วนะคะ เบิร์ดเองได้แจ้งให้ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ดาราดัง อาสา มูลนิธิร่วมกตัญญู บอกว่าแตงโมมีความประสงค์ อยากให้นำร่างไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้แก่นักศึกษาแพทย์ได้เรียนค่ะ โดยจะไปตามหาเอกสารการบริจาคร่างกายมาเป็นหลักฐานยืนยันต่อไป หรือหากมีอวัยวะใดสามารถนำไปบริจาคได้ ก็ยินดี เพราะเป็นความตั้งใจของแตงโมที่เคยพูดกับตนเองเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะคะ เบิร์ดแฟนหนุ่มแตงโมเผย บอกว่าสิ่งที่แตงโมอยากทำสุดท้ายของชีวิตก็คือ บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ